นี่โอ้โห
มื้อนี้ไปตลาดได้หอยขมหรือว่าหอยจูบมาค่ะพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆออนซอนคักจ้ะ พ่อค้าเพิ่นบอกว่ามาใหม่ๆเลยเต็มดีขนาด ก็เลยสิเอามาต้มกินกับตำบักหุ่งเนาะค่ะมื้อนี้ ต้มก็ง่ายๆเลยค่ะพี่น้อง หมวยก็สิตั้งน้ำใส่ข่าตะไคร้ใบบักกูดลงไปเพื่อแบบว่าเพิ่มความหอมแล้วก็ช่วยดับกลิ่นคาวได้ดี แล้วก็ใส่หอยลงไปค่ะพี่น้องนี่เพิ่นหน่วยน้อยเนาะค่ะ
หอยจูบ
ต้มประมาณสิบถึงสิบห้านาทีก็สุกแล้วค่ะพี่น้อง จากนั้นเราก็มาสับบักหุ่งเนาะค่ะมื้อนี้สิกินเป็นเส้นสับค่ะพี่น้อง คิดยากจ้ะ เส้นบักหุ่งของเราหรือว่าเส้นมะละกอของเราก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เผลอแป๊บเดียวหอยจูบของเราก็สุกแล้วค่ะพี่น้องจากนั้นเราก็มาตำบักหุ่งของเราค่ะพี่น้อง
จาก
มื้อนี้หมวยจะเฮ็ดเป็นตำซั่วเด้อค่ะ ก็สิใส่เทิงพริกแห้งพริกสดกระเทียมลงไปตำ จากนั้นเราก็มาปรุงรสชาติค่ะ หมวยก็สิใส่น้ำตาลปี๊บ ผงนัว อันนี้ใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปูร้าพาแซ่บของเราเนาะจ้ะ ใส่ไปเลยค่ะสองทัพพีปูร้านี่เขาจะบ่เค็มบ่คาว
น้ำ
แล้วก็มีกลิ่นหอมมันปูอ่อนๆเนาะจ้ะ จากนั้นหมวยก็สิบีบบักนาวลงไป ความเปรี้ยวนี่ตามชอบเราเลยเด้อค่ะ แล้วเราก็ใส่บักเขือเทศลงไปค่ะพี่น้อง
ส้ม
ตำของเรามื้อนี้หมวยก็สิใส่ปูนาดองลงไปนำเนาะค่ะ แล้วก็มีปูนาสุกอยู่ตัวหนึ่งก็ใส่ลงไปนำค่ะ ชิมรสชาติตามต้องการก็ใส่เส้นบักหุ่งของเราลงไป ตามด้วยเส้นขนมจีนแล้วก็กะหล่ำลวกค่ะพี่น้อง ตำให้ทุกอย่างเข้ากัน อันนี้บ่ต้องตำแห้งเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเส้นขนมจีนเราจะเละเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง ส้มตำแซ่บๆกินกับหอยต้มเนาะจ้ะ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินตำซั่วนำกัน ตำซั่วใส่ปูนาดอง ทั้งปูนาดองปูนาสด กินกับหอยต้มนำ หอยจูบ หรือว่าหอยขม มีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ แซ่บๆนำกัน นี่ โอ้โห อวบเต็มดีขนาด อืม แซ่บ กินกับหนังไก่ทอดเจ้าของ หนังไก่ทอดพากินพาแซ่บ ม่วนไปเลยค่ะพี่น้อง อืม เต็มดีขนาด อวบๆเลย อวบคือคนกินพี่น้อง ไปเห็นหอย จูบ อวบๆอยู่ตลาดพิบูล ก็เลยจัดมา ตลาดกะของกินหลายหลาย จักเท่าแหน่จักอันปูนาแหน่ เท่ากะจานละเศร้าบาท ม้วนเส้น อืม มันซ่อน หอยจูบ โลละห้าสิบบาทพี่น้อง ซื้อมาสองโล ต้มบ่เบิด เก็บไว้อ่อมนำ ปู กินเพลินดีพี่น้อง หอยจูบ อืม ง่ายๆแบบนี้เอาใส่กับลาบเทาเนาะ เข้ากันดี กวางตุ้งลวก หวาน แซ่บเวอร์ นัว อืม บักหุ่งก็กรอบกรอบ เดี๋ยวสิมีคนถามหา บ่าวแดงไปไหน ทำไมไม่ชวนบ่าวแดงมากินด้วย บ่าวแดงบ่ได้ไปไสเด้อค่ะ ช่วงนี้เพิ่นก็มาเล่นอยู่อุบลเนาะค่ะ มาเฮ็ดงาน กินคนละคลิปมันอิ่มพี่น้อง แต่ว่าถ้ามื้อใดแบบว่า เพิ่นบ่ได้เฮ็ดคลิปเพิ่นก็กินได้อยู่ค่ะ กินหลายก็จะมีบางคนบูบี้เฮาอีกเด้ ทำอะไรมาทำไมอ้วนจัง ธรรมชาติของคนพี่น้อง
มันก็ต้องมีช่วงเวลาที่แบบว่า
เฮาอ้วนเฮาผอมเนาะ แม้กระทั่งคนเม้นแบบเนี้ย ยังแบบว่าบ่ได้ผอมตลอดไปนะพี่น้อง โต โตบ่ส่ำเก่าอะนะ เหมือนผู้หญิงสิ ถ้าเป็นช่วงแบบว่า <coughs> วันผู้หญิงนี่ แฮ่งจะแบบออกบวมๆเนาะ ธรรมชาติค่ะพี่น้อง แม้กระทั่งเฮายังโตบ่ส่ำเก่า ไปคาดหวังอะไรกับคนอื่น ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง คือบางคนมักติมักบูบี้คนอื่น ทำไมเราต้องไปบงการชีวิตคนอื่นเนาะ ทั้งๆที่แบบว่าเรายังไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิตเรา ว่าให้เฮาคือจั่งแบบว่าเฮาอ้วนขึ้นจั่งซี้ ว่าให้เฮาคักคัก <laughs> คือจั่งเฮาแบบว่าเฮ็ดหยังผิดมาจั่งซี้นะ คือจั่งเฮาไปแบบว่าติดหนี้เพิ่นหรือว่าแบบแย่งแฟนเพิ่นจั่งซี้นะ นานาจิตตังค่ะ อืม นัว อย่าว่าให้กันค่ะพี่น้อง สิ่งไหนที่เราไม่ชอบก็อย่าทำกับคนอื่น อีหลี อันนี้ถามว่าเครียดบ่ ถ้าไปอ่านเจอพี่น้อง มันก็มีรู้สึกบ้าง คนเนาะ แต่ว่า ไม่เอามาเป็นแบบว่า ท็อกซิก ตัดออก เพราะว่า เฮากับหูโตอยู่ว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่จุดนี้เนาะค่ะ เราต้องเจอ เป็นชีวิตประจำวัน แค่อยากจะแบบว่าเว้าแหน่จักหน่อยนึง ไผบ่มักกะ แค่เลื่อนผ่านจ้ะพี่น้อง อย่าเบิ่งให้มันเสียสายตา เอาเวลาที่แบบมีค่าไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ดีกว่าเนาะ อืม อ่อนซ้อน หน่วยใหญ่อีหลีพี่น้อง แซ่บ พอแล้วจ้ะพี่น้อง นัดหมู่ไว้ สิออกไปกินหมูกระทะต่อ เอา มื้อนี้กะได้เมนูบ้านๆเนาะจ้ะต้มหอยกับตำบักหุ่งตำซั่วใส่ปูนาดองปูนาสด แซ่บๆนัวๆคือเก่าค่ะเว้าหลายจังใดกะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าแต่ว่าสำหรับผู้ที่เพิ่นแบบว่า support เป็นกำลังใจแนะนำติชมหมวยกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ